สวัสดีครับ KB Pro Superbike นะครับ วันนี้พามานำเสนอรถที่รับเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคัน คราวนี้จากค่ายคาวาซากินะครับ คันนี้ชื่อรุ่นว่า Vulcan 650S นะครับ คาเฟ่ครับ มีรหัสคาเฟ่พ่วงหลังมาด้วยนะครับ สวยครับ ขับขี่สบายครับ เครื่องของคาวานี้มีชื่อเสียงมายาวนานอยู่แล้วนะครับ คันนี้วิ่งมาน้อยมากๆครับ วิ่งมาเพียง 9,000 กิโลเมตรเองครับ เจ้าของเดิมน่าจะซื้อมาจอดซะส่วนใหญ่ครับ จอดเฉยๆก็สวยแล้วนะครับรุ่นนี้ เล่มทะเบียนครบพร้อมโอนเลยนะครับ คันนี้ยังได้กุญแจสำรองมาแบบครบๆเลยนะครับ และเช่นเคยนะครับ ผมพามาชมรอบคันรถกันก่อนค่อยมาเจาะลึกรายละเอียดของแต่งนะครับ คันนี้เจ้าของดูแลมาดีนะครับ ดูจากสภาพอะไหล่แต่ละชิ้นนะครับ อยู่ในสภาพที่เรียกว่าสวยเลยครับ คันนี้คนซ้อนสบายแน่นอนพนักพิงหลังกล่องนี้ใหญ่โตมาก ดูสีรถนะครับ ให้ดูมิติฝั่งนี้บ้างนะครับ สวยมาก จัดทรงมาหล่อๆแล้วนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกทุกชิ้นก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อย กล่องใบใหญ่เบ้อเร่อใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ร้านผมพยายามคัดแต่สภาพที่ดีที่สุดมาขายลูกค้านะครับโอเคครับ รอบคันรถแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มลงรายละเอียดของแต่งกันบ้างนะครับ กับชิ้นที่เด่นที่สุดเลยครับ เห็นนะครับแชทครับ กล่องหลังพร้อมแหลกตรงรุ่นแข็งแรงแน่นอนเลยครับ SH 48นะครับ 48 ลิตรเลยนะครับ ใหญ่โตมาก เดินทางใส่ของจุใจสบายเลยครับ ดูปั๊มเบรกใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ดอกยางยังเหลือเต็มๆเลยครับ เพราะเจ้าของไม่ได้ขี่ครับ ดูครับสวิงอาร์มยังดำเงาสวยเลยครับ powder coat ดูครับคอกเครื่องด้านข้าง สภาพตัวเครื่องสะอาดเอี่ยมเลยนะครับ ทุกซอกทุกมุมเบาะหนังยังสวยเลยนะครับ สีดำ แคทบาร์ตรงรุ่นสปอตไลท์ก็ใส่มาให้แล้วนะครับ แถม แถมแต่นะครับ แต่ยี่ห้อดังอยู่ครับ แต่จะเป็น2ชิ้นนะครับ เวลากดปุ๊บทำงานเสียงร่วมกันเสียงแหลมกับเสียงต่ำนะครับ ก็จะออกมาเสียงเพราะๆหน่อย แล้วก็กาดหม้อน้ำนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ขี่ด้วยความเร็วไม่ต้องกลัวหินดีดใส่หม้อน้ำรั่วนะครับ ปั๊มเบรกนิซินนะครับ นี่ครับ ดอกยางเหลือเต็มเลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ จานเบรกสวยๆเลยครับ ABS ชิวหน้านะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเวลาเดินทางไกลครับ ช่องต่อ USB อะไรให้มาเรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมขาจับแข็งแรงอย่างดีเลยนะครับ สวิตช์เปิดปิดครับ กันน้ำ กันรอยถังนะครับ กันเข็มขัดไปขูดนะครับ ยางหน้าหลังของ Metzeler เลยนะครับ เกาะถนนดีเยี่ยมแน่นอนครับ crash bar ตรงรุ่นแข็งแรง โอเค เรามาสตาร์ทดูเลขไมล์กับฟังเสียงเครื่องกันมั่งนะครับ คันนี้อย่างที่บอกนะครับ วิ่งมาเพียง 9,636 กิโลเมตรเองนะครับ เรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับ เสียงเครื่องเป็นไงครับ นิ่งมากเลยนะครับ เรามาเบิ้ลเครื่องกันบ้างนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ รถสีโดนใจไหมครับ จัดส่งมาเรียบร้อย ใครหารุ่นนี้อยู่แวะมาดูได้นะครับ ร้านอยู่ที่บรมราชชนนี 99 นะครับ มีทั้งรถยุโรปให้ดูนะครับ ชื่อร้าน KP Pro Superbike นะครับ กับ KP Motor ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากรู้ราคาคันนี้กันแล้วนะครับ คันนี้ตั้งอยู่ที่ 179,000 บาทครับ และเช่นเคยครับ ลูกค้าที่ฐานเงินเดือนสูงเครดิตดีโดยมาตลอด สามารถดาวน์เพียงขั้นต่ำที่ 19,000 บาทก็ออกไปใช้ขับขี่เดินทางกันได้เลยนะครับ ขี่เล่นกับเพื่อนครับสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ ช่องทาง LINE หรือ Facebook และฝากติดตามเว็บเพจของทางร้านด้วยนะครับ กับ KP Pro Superbike ครับ คอยนำเสนอรถที่รับเข้ามาใหม่อยู่เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ